กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ พูดถึงเรื่องของการจัดการศพของผู้เสียชีวิตนะคะ ในบ้านเราก็จะมีการจัดการโดยอิงกับพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝังหรือว่าการเผา แต่ว่าในปัจจุบันค่ะ เรื่องการจัดการศพของผู้เสียชีวิตมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเริ่มมีแนวคิดแล้วก็มีบริการทางธุรกิจในการจัดการศพทางเลือกโดยการแปลสภาพร่างของผู้เสียชีวิตให้เป็นปุ๋ยสำหรับการไปปลูกต้นไม้บำรุงต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะลดมลพิษที่เกิดจากการเผา แล้วก็เป็นการประหยัดพื้นที่ต่างจากการฝังด้วย ในต่างประเทศมีการจัดตั้งบริษัทเอกชนเพื่อให้บริการธุรกิจแบบนี้อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ในบ้านเราค่ะประเทศไทยก็เริ่มมีการพูดถึงแนวความคิดการจัดการศพทางเลือกแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการแปลงสภาพร่างของผู้เสียชีวิตให้กลายเป็นปุ๋ย แล้วก็กลับคืนสู่ดินในรูปของการไปบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยนะคะ บุคคลท่านหนึ่งค่ะ ที่พูดถึงแนวความคิดนี้ออกสู่สาธารณะก็คือคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะ ผู้ก่อตั้งและที่ปรึกษาของชมรมสมองใสใจสบายค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าคะ
สวัสดีค่ะ
หลังๆมาวันสังเกตว่าคุณป้าพูดถึงเรื่องของแนวความคิดเรื่องของการจัดการศพกลับคืนสู่ดิน ดังมากขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเอาไปคิดนะคะ แล้วก็เออมันเป็นไปในทางไหนได้บ้างนะคะ มันเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมด้วยอะนะ เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันมาจากการเผาอ่ะ
ค่ะ
เออ แล้วก็มันก็มี research พอสมควรแล้วอะนะคะ ว่าการเผาแม้กระทั่งด้วยเตาเผาที่ดีที่สุด
ค่ะ
ก็ยังต้องใช้ เอ่อ เอ่อ เชื้อเพลิงที่จะเริ่มนะคะ แล้วก็ต้องใช้ เอ่อ ไฟฟ้ามากมายที่จะทำให้เกิดความร้อนพอที่จะเผาร่างมนุษย์เนี่ยให้หมดได้ภายใน ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใช้กระแสไฟเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ ยังไงมันก็มีควันออกมาละค่ะ ควันนั้นก็มีทั้ง
ค่ะ
เอ่อ เมอร์คิวรีนะคะ เมอร์คิวรีก็คือสารปรอท แล้วก็คาร์บอน มันก็มีออกมา แล้วคิดดูสิคะ
ค่ะ
ว่าเผากันเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยวันละกี่ศพ
นอกจากว่าคุณป้าจะพูดเรื่องนี้สู่สาธารณะเนี่ย วันทราบว่า เอ่อ คุณป้าก็มีการล้อมวงพูดคุย แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มคนที่มีแนวคิดเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วก็พยายามที่จะให้การจัดการศพทางเลือกนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทย ตอนนี้มี มีรูปธรรมอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วบ้างคะ
อันที่จริงยังไปไม่ได้มากอะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วต้องเริ่มจากการทำวิจัยต่างๆอะนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ๆ
อันนี้ก็เอ่อเราก็มีผู้ที่พร้อมที่จะวิจัยอะนะคะ นักวิชาการ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เรากำลังลำบากเรื่องหาทุนการวิจัยอะค่ะ
อืมค่ะ
เอ่อ นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม เอา เอาว่าเราก็นั่งคุยกันหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็ผู้สนใจมีมากนะคะ
ค่ะ
ที่จะเริ่มช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่อย่างไรอย่างไรมันต้องเริ่มจากการวิจัยค่ะ ต้องมีการวิจัยหลายด้านนะคะ ด้านวัฒนธรรมความเชื่ออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมี จะต้องมีในเรื่องของเอ่อเคมีอะนะคะ ก็ในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็จะต้องมี ขณะนี้เรากำลังคุยกันอยู่อะค่ะ ว่าจะจัดระบบเหล่านี้อย่างไรเพื่อเพื่อให้เรามีข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าป้าเองอะใครๆอาจจะบอกว่าป้าเป็นนักเขียนเป็นนักฝันนักคิดอะไรก็ตามที่ใครจะว่านะคะ แต่ว่าป้าเองเนี่ยมันเห็นภาพรวมที่จะเป็นได้หรือเป็นไม่ได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบ แต่เป็นภาพรวมที่ได้พูดกับหลายท่านรวมทั้งท่านผู้ใหญ่ทางด้านกฎหมายทางด้านหลายด้านเลยนะคะ ป้าได้รับการรับอย่างดีนะ ว่าโอ้คิดได้อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็คำว่าคิดได้อย่างนี้เลยหมายความว่ามันครบวงจรน่ะนะคะ แต่ว่ามันก็คงต้องเอาไปปรับไปอะไรตามกระบวนการค้นคว้าการอะไรต่างๆนานา แต่ว่ามันเป็นความคิดของคนช่างคิดคนหนึ่งอ่ะ คราวนี้ป้าก็อยากจะบอกว่าป้า ป้าคิดยังไงสำหรับประเทศไทย ป้าคิดว่าเราเราจะต้องศึกษาในเรื่องของอย่างที่ต่างประเทศน่ะนะคะ เขาใช้ฟางกับเศษไม้กับสมุนไพรของเขาคืออัลฟาฟาสำหรับห่อห่อร่างคนตายเนี่ยนะคะ อย่างหนาๆเลยก่อนที่จะลงโลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าส่วนผสมของสิ่งธรรมชาติเหล่านี้มันมันดีที่สุดสำหรับการดูดซึมน้ำเหลือง แล้วก็กลิ่น แล้วก็คาร์บอนด้วยนะคะเอ่อแล้วก็ตัวมันเองก็รวมกันเป็นดินไปได้เลยป้าป้าไม่ได้อยากจะพูดคำว่าปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ป้าอยากจะพูดว่าดินดินดินที่รุ่มรวยด้วยปุ๋ยดีกว่า
อื
นะคะ
ม ๆค่ะ
ค่ะ เพราะว่าสมมุติป้าตายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วร่างป้าจะไปทำเป็นสิ่งเนี้ยหนึ่งจะไม่จะไม่ฉีดเคมีจะไม่ฉีดฟอร์มาลิน
ค่ะ
ยุคนี้เนี่ยนะคะมันมี สารธรรมชาติที่แทนฟอร์มูลินได้แล้วแต่ราคาอาจจะแพงหน่อยทีนี้อย่างสมสมมุติของป้าอย่างเงี้ยไงสมมุติว่าป้าตายถ้าสั่งลูกเอาไว้ว่าไม่ต้องรดน้ำศพเนี่ยก็ไม่ต้องฉีดอะไรมันเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาฟางกับเศษไม้กับคืออัลฟาฟาเนี่ยวันนั้นคุยกับอาจารย์กฤษณาไกรศิลป์อยู่ว่าอัลฟาฟาเนี่ยมันถึงถึงแม้จะมันจะโตในไทยได้อะแต่ว่าเรามีสมุนไพรอะไรไหมที่มีคุณสมบัติเหมือนอัลฟาฟาที่เป็นสมุนไพรของไทยอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะทำให้เกิดการปลูกสมุนไพรการอะไรที่เอาสมุนไพรมาใช้งานได้จริงๆเนี่ยช่วยชาวบ้านอะไรเงี้ยได้ดีมากเลยนะคะก็คุยกับอาจารย์อาจารย์บอกโอ้ยฟังดูแล้วมีแน่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรต่อนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามคือสรุปแล้วเนี่ยกระบวนการมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็มีบริษัทชื่อจาเทิลนะคะเขากำลังไปศึกษาเรื่องการที่จะทำโลงเนี่ยค่ะที่
ค่ะ
ว่าเวลาเราเอาศพใส่เข้าไปในโลงโดยที่ศพเนี่ยคือเราเอา สารสมุนไพรเหล่านี้นะคะสารธรรมชาติเหล่านี้รองรองซะก่อนแล้วก็เอาศพเข้าไปวางแล้วก็คลุมด้วยสารนี่อีกทีนะคะหนาๆเนี่ยนะคะเพื่อเพื่อว่าเวลา
ค่ะ
น้ำเหลืองหรือ การ เน่าเปื่อยอะไรมันจะถูกซึมซับเข้าไปในสารพวกนี้ นะคะแล้วก็ทั้งหมดก็จะเป็นดินคราวนี้โรงเนี่ยมันจะต้องมีความร้อนไม่มากเลยค่ะคืออุ่นๆกว่าอุณหภูมิร่างกายของคนปกติสักหน่อยค่ะเพื่อทำให้เกิดการเน่าเปื่อย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการย่อยสลายที่สุดนะคะ
การจัดการศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย เราก็จะมีโรงศพที่มีลักษณะเฉพาะ ใช่ไหมคะคุณป้าพอเอาร่างของผู้เสียชีวิตใส่เข้าไปในโลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่
ค่ะ
เอ่อ ส่วนประกอบต่าง ๆ ที่จะแปรสภาพร่างของผู้เสียชีวิตให้กลายเป็นเนื้อดิน
มันไม่ใช่แปรสภาพมันแค่ซึมซับซึมซับแล้วกลืนกลายไปด้วยกันนะคะค่ะโอเค
อาค่ะ ก็คือเป็นกระบวนการทางธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ เป็นกระบวนการทางธรรมชาติเลยค่ะแต่แต่อุณหภูมิของภายในโลงเนี่ยนะคะก็จะต้องสม่ำเสมออันนี้ก็คงไม่ยากอะไรเพราะว่าเออไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากเลยเพราะว่าไม่ต้องอุณหภูมิสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถ้าสมมุติว่า เราจะสวดก็ลูกหลานก็เอาโลงเนี่ยไปสวมในโลงของวัดแล้วก็สวดไปสิคะคือจะไม่มีกลิ่นจะไม่มีอะไรเลยอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ตัวโลงก็จะสนิทแล้วก็สารธรรมชาติก็จะดูดซับทั้งหมดอะนะคะเหมือนปกติเลยอะค่ะจะสวดกี่คืนก็ได้นะนี่คิดเอาเองนะคะคิดคิดเอาเองแล้วก็ยังไงก็ต้องมี ผู้เข้ามาปรับปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันดีขึ้นเสร็จแล้ว
ค่ะ
จะจะสวดกี่วันก็ได้ตามใจสามวันห้าวันอะไรก็ตามเนี่ย พอจะเก็บศพเนี่ยนะคะคือตรงเนี้ย คือวัด จะต้องมีอ่าจะเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่ที่ทำไว้สำหรับเอาโลงศพเหล่านี้คือสอดเข้าไปนะคะ
ค่ะ
คือถ้าถ้าไปดูของต่างประเทศเขาจะจะเห็นแหละค่ะก็ทำเป็นเหมือน เหมือนรังผึ้งเนี่ยออกมาเป็นช่องๆแล้วก็เอาเอาโลงเนี่ย สอดเข้าไปแล้วก็รักษาอุณหภูมิเอาไว้ให้เท่ากันหมดมันมันมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ วุ่นวายมากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่ที่ตัวเองคิดก็มันก็แล้วแต่ว่าคือจะยุติการเผาไปเลยมันก็คงไม่ได้เพราะว่าในบางกรณีเนี่ยนะฮะญาติอาจจะให้เผาอะไรก็วัดก็ยังมีเมรุไว้เหมือนเดิมอะเพียงแต่บวกเรื่องนี้เข้ามาใช่ไหมคะแล้วแต่วัดน่ะนะคะแล้วก็เราก็เอาโลงเนี่ยเข้าไปเก็บเสียบไว้ใน
ๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสถานที่นี้นะคะโดย กลไกเนี่ยโลงจะจะหมุน สองสามวันจะหมุนนิดหนึ่งหมุนนิดหนึ่งอะฮะคือไม่ไม่
เหมือนแบบขยับ
หาหาขยับหาหาหาซึ่งซึ่ง
ใช่ไหมคะ เพื่อเพื่อให้มันมีการแปรสภาพข้างในโลงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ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 
ก็จะโลงเนี่ยจะไม่ได้วางไว้นิ่ง ๆ เฉย ๆ อะค่ะ
ค่ะแต่ว่าที่เอ่ออเมริกาเขาก็ทำแบบกลไกที่ไม่ยากอะไรหาหา
ค่ะ เป็นการคลุกข้างในโลงใช่ไหมคะ
หา หาหาสักสองสามวันก็หมุนนิดนึงสองสามวันหมุนนิดนึง
ค่ะ อา
ที่อเมริกาเนี่ยก็จะสี่อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเปิดโลงออกมาซึ่งก็จะสลายแล้วนะฮะเขาจะมีกระบวนการของการดึงเอาสิ่งที่เป็น วัตถุที่ไม่ออร์แกนิกอะ เช่น
ค่ะ ๆ
เเรามี เหล็กฝังอยู่ที่ไหนเรามีพลาสติกอยู่ที่ไหน
อืม บางคนอาจจะผ่าตัด อาจจะมีการใส่อุปกรณ์เอาไว้ในร่างกาย
ผ่าตัดอะไรอะไรหาหาหา
ค่ะ ๆ
หาหาเขาจะมีกระบวนการที่ extract สิ่งเหล่านี้ออกมาค่ะหรือหรือหรืออาจจะกระดูกก้อนใหญ่ที่ยังไม่สลายเนี่ยก็อาจจะป่นกลับเข้าไปใหม่หรือว่าถ้าลูกอยากจะเอากระดูกไปทำอะไร
ค่ะๆ
ก็ก็ได้อะนะคะแต่เฉพาะก้อนใหญ่ๆอะพอถึงวันเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
ก็มารับศพอาจจะทำพิธีมารับศพทาง ทางศาสนาอะไรอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็สำหรับของที่ ยู เอส เนี่ยบริษัท Recompose ที่เขาทำเป็น Recompose ตอนนี้แพร่ไปตั้งโอ้โหสิบกว่ารัฐแล้วมั้งคะในที่สุดก็คงทั่วอเมริกาแต่ว่าสำหรับป้าเองป้ามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำเรื่องของที่ดินที่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้ประโยชน์ของคนที่มีที่ดินเยอะๆแล้วนั่งเสียภาษีให้รัฐหรือว่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งป่าชุมชนคือมันทำอย่างนี้ได้ตามความฝันของตัวเองซึ่งซึ่งเน้นนะคะว่าแปลเปลี่ยนไปทำอะไรที่ใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็ได้เออคือว่าป้าฝันเอาไว้ว่าถ้าสมมติมีคนมีที่ดินร้อยไร่แส
ค่ะ
นะคะหรือเจ็ดสิบไร่อย่างน้อยคือถ้ากฎหมายอนุญาตนะคะต้องมันต้องผ่านกฎหมายต่างๆก่อนถ้ากระบวนการทางกฎหมายมีเรียบร้อยและอนุญาตให้ทำได้เนี่ยนะคะป้าเสนอว่ามันน่าจะมีการขอ ขอ license นะคะขอใบอนุญาตเนี่ยที่จะทำโดยที่จะต้องมีกำหนด
อืม ค่ะ
ชัดเจนเช่นที่ดินไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบไร่หรือแปดสิบไร่หรือร้อยไร่อะไรแล้วแต่นะคะ
ค่ะ
เอ่อสอง จะต้องมีภูมิสถาปัตย์ที่มี license ในที่ที่จะออกแบบเรื่องนี้ที่จะเข้าใจทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ออกแบบ
ค่ะ
ให้เสร็จเลยว่าสมมุติในร้อยไร่เนี่ยเมื่อเสร็จเรียบร้อยอีกห้าสิบปีเงี้ยจะกลายเป็นสวนสาธารณะหรือจะกลายเป็นป่าที่งดงามได้อย่างไรแต่ที่สำคัญที่สุดตัวป้าเองนะครับป้าอยากจะแนะนำว่าต้องมีกฎระเบียบอันหนึ่งว่าที่ดินร้อยไร่เนี่ย ต้องมีแผ่นน้ำเนี่ยผืนน้ำเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบไร่
ค่ะ อา
แล้วก็จะต้องมีการไหลเวียนของลำธารนะคะที่จะระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยตีซะว่าหนึ่งในสิบของที่ดินเนี่ยจะต้องเป็นแผ่นน้ำทีนี้ก็สำหรับคนมีตังค์ใช่ไหมฮะ ก็ที่ดินของเจ้าของที่เอ่อเป็นส่วนบุคคลจะทำอันเขาจะทำอันนี้เขาก็อาจจะขายเป็นมันจะเกิดโอกาสหลายอย่างนะคะคือหนึ่งในเรื่องของเศษไม้เนี่ยนะเวลาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหามากเลยคนที่ปลูกมีสวนมีอะไรใครๆบอกให้ปลูกต้นไม้แต่ต้นไม้เนี่ยจะมีกิ่งใหญ่ๆที่หักหรือเอ่อหรืออะไรก็ตามที่ต้องตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนเนี่ยค่ะจะแอบเผานะต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันต้องมีการริดกิ่งหรือหรือหักลงมาหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ๆ ค่ะ อา ใช่ใช่ค่ะ
เราจะมีท่อนไม้ใหญ่ๆที่เราไม่รู้จะทำยังไงอยู่ในบ้านเป็นปัญหาทั่วไปหมด
อื
แล้วรัฐบาลไม่ให้เผาไม่ให้เผาเราก็เอามาไว้หน้าบ้านว่า
ม ค่ะ ๆ ค่ะ
เทศบาลจะมาเก็บปรากฏว่าแถวบ้านตัวเองอะค่ะเทศบาลเก็บกิ่งเล็กๆไอ้ท่อนใหญ่ไม่เก็บ เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอันนี้เป็นปัญหาของคนปลูกต้นไม้ทั่วไปหมดนะคะทีนี้อันเนี้ยค่ะ
อาค่ะ ๆ
มันน่าจะเกิดทำอาชีพผลิตชิ้นไม้ค่ะเศษไม้อะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า wood chips อะ แล้วเราก็เอามาใช้ใน ในการนี้อาหารมาผสมกับฟางกับสมุนไพร
อืม
อ่าซึ่งต้องใช้เยอะมากอะต่อหนึ่งศพ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อมันจะเป็นการรีไซเคิลที่ดีที่สุดเลยกิ่งไม้ใหญ่ๆอะไรต่ออะไรที่เราเผาก็ไม่ได้ทิ้งก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนเทศบาลเก็บบ้างไม่เก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อในในต่างจังหวัดหรือตำบลอำเภออะไรเงี้ยที่
ค่ะ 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 ๆ
ที่ไม่มีเทศบาลนะคะ ยิ่ง ยิ่งลำบากใหญ่ค่ะ
ค่ะ นะคะก็
นะคะ
ก็บางส่วนถ้าไม่หาที่ทิ้งไม่ได้ ก็จะไปทิ้งเอาไว้ข้างทางกลายเป็นขยะสาธารณะไปอีกใช่ไหมคะค่ะ
ก็เราจะเห็นชาวบ้านแอบเผากันอยู่เรื่อยล่ะค่ะ เอางี้ก็แล้วกัน
อา นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีทางเลือกในการจัดการศพ
ค่ะ
ซึ่งเอาไปอิงกับเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่รกร้างว่างเปล่าได้ แล้วก็เอาไปอิงกับเรื่องของวิธีการจัดการขยะที่เกิดจากต้นไม้ หรือว่าเกิดจากการเกษตรได้เนี่ย มันก็จะแก้ปัญหาเรื่องของมลพิษทางอากาศได้แบบครบวงจรมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
มันจะเกิดอาชีพใหม่ด้วยค่ะ
อืมๆค่ะ
คืออาชีพเอากิ่งไม้ใหญ่ๆเนี่ยไปทำให้เป็นชิ้นไม้เล็กๆนะ
พอฟังแนวคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการจัดการพื้นที่ใหม่ เกิดอาชีพใหม่ เกิดวิธีการในการจัดการศพแบบใหม่นะคะ ที่ไม่ไปสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม แต่อาจจะมีคำถามนะคะคุณป้า แล้วถ้าการจัดการร่างของผู้เสียชีวิตโดยเอาไปแปรสภาพให้กลายเป็นดิน มันจะต่างจากการเอาไปฝังลงดินเฉย ๆ ยังไงอะคะ?
<laughs> คือการแปรสภาพเนี่ยนะคะมีผล
อะค่ะ
เอ่อ ในตัวของมันเองในเรื่องของ เอ่อ มันย่อยสลายแล้วอะค่ะ แต่ถ้าเป็นร่างลงไปเนี่ยนะคะ
อืม
กว่ามันจะย่อยสลายเนี่ยอะไรเกิดขึ้นมีสัตว์มาคุ้ยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าจะฝังเนี่ยนะคะ ฝังในโลงเนี่ย มัน มันก็เท่า เท่าเดิมอะ ก็
มันก็ไม่ได้ย่อยสลายใช่ไหมคะ?
มันก็ไม่ย่อยสลายแล้วโลงก็ไปเป็นขยะอยู่ในดินอีก ปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้
อ๋ออาค่ะๆค่ะ
ถูกไหมฮะ ค่ะจะพูดยังไงเดี๋ยวมันก็กินที่อีกค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไป
ใช่ เพราะมันจะกลายเป็นสุสาน ใช่ไหมคะ ที่ที่เราจะต้องเก็บศพพวกนี้ คือเราจะต้องไปฝังในสุสาน ก็จะต้องใช้พื้นที่เยอะอีก
ค่ะ ค่ะ คือในอังกฤษเนี่ยนะคะ เวลาเนี่ยเขามีเหมือนกัน
ค่ะ ๆ
เขามี อ่า เขาเรียกว่า
ค่ะ
green burial เขาฝังโดยห่อผ้าหรือไม่ก็ใส่โลงที่เป็นหวาย
ค่ะ ๆ
เป็นคล้ายๆตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันจะย่อยสลาย
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ค่อย popular เท่าไหร่ มัน มันไม่ค่อยเป็นที่ชอบเท่าไหร่
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ มันก็ใช้เวลากว่าจะเน่าเปื่อยไปอ่ะ มันก็อาจจะมีอะไรมาคุยมีกลิ่นขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ทำกันอยู่ แต่ตอนเนี้ยจะหันมาทำเรื่องย่อยสลายกันเยอะ
วันนี้คุณป้าอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ฟังว่า เอ่อ ถ้าสามารถจะปรับวิธีการในการจัดการศพได้นะคะ มีทางเลือกนอกจากการฝังหรือการเผานะคะ การจัดการร่างของผู้เสียชีวิตด้วยการแปรสภาพนะคะ ให้เขาได้กลับคืนสู่ธรรมชาติในรูปของดินนะคะ ก็สามารถจะเอา เอ่อ สิ่งที่แปรสภาพแล้วเนี่ยไปสร้างสิ่งแวดล้อมที่สวยงามได้ มีการจัดภูมิสถาปัตย์นะคะ ที่เป็นสถานที่สวยงาม แก้ปัญหาที่ดินรกร้าง แก้ปัญหาเรื่องของเศษซากไม้ต่างๆนะคะ ที่ไม่ต้องเผา แต่สามารถเอามาเป็นองค์ประกอบในการจัดการศพแบบทางเลือกก็ได้ ก็เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าแนวความคิดนี้สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แต่อันนึงค่ะ ที่ตะกี้คุณป้า พูดตอนต้นแล้วน่าสนใจมาก คือการจัดการศพไปอิงกับเรื่องของความเชื่อพิธีกรรมทางศาสนาด้วย ตอนที่คุณป้าไปคุยกับหลายๆหน่วยงานนะคะ ที่ระดมความคิดระดมสมองกันเนี่ย เอ่อ วิธีการที่จะจัดการศพโดยที่ เอ่อ ไม่ไปส่งผลกระทบกับเรื่องความเชื่อทางศาสนาเนี่ย มีข้อมูลอะไรที่อยากจะแชร์กันไหมคะ คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เผาศพแล้วผู้ตายอาจจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เรื่องของการจัดการศพคนตายไม่ได้จัดการตัวเองใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของคนที่อยู่ข้างหลังลูกหลานหรือคนในครอบครัว แต่เจ้าตัวอาจจะไม่ได้เป็นคนจัดการแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เขามีการแชร์เรื่องนี้กันยังไงไหมคะ
คือคือเรื่องนี้นะคะเราได้คุยกัน คุณดอกเตอร์ภาวิกาที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์เอเชียศึกษาของจุฬาลงกรณ์เนี่ยอยู่ในกลุ่มเราท่านก็กำลังอยากจะทำ
ค่ะ ค่ะ
research ในเรื่องความเชื่อแล้วก็ต่างๆอ่ะนะคะ
อืม ค่ะ
ประการที่สองป้าคิดป้าอยากจะเน้นนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบังคับใคร
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็แบบเก่าก็มีทำอยู่ก็ทำไปป้านะคะป้าก็มองว่าร่างเราก็เป็นประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟโลกเราทั้งโลกมันก็ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเราก็กลับคืนสู่ธรรมชาติของดินน้ำลมไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำสำหรับตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกอย่างนั้นนะคะแม้กระทั่งเวลาที่กินอาหารเนี่ยป้าทานอาหารทุกคำเนี่ยป้าก็รู้ว่าป้ากำลังกินซากของพืชแล้วก็ศพของสัตว์ใช่ไหมคะถ้าถ้าอาหารคือมันก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วทั้งสิ้นนะแล้วมันก็เข้ามาอยู่ในฮะมันก็เข้ามากลายเป็นสารอาหารของเราเพื่อให้เรามีชีวิตอยู่เพราะนั้นตลอดเวลาเนี่ยการเกิดการตายมันอยู่ด้วยกันตลอดเลยในร่างกายเราเนี่ยมีเซลล์เกิดเซลล์ตายตลอดแล้วก็เซลล์ที่เกิดก็เกิดจากสารอาหารที่เราทานเข้าไปจากเอ่อจากซากของสิ่งมีชีวิตมันไม่มีอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในความรู้สึกก็เลยก็เลยไม่รู้สึกแต่ถ้ามันก็คงมีอีกเยอะหลายท่านนะนะฮะที่ที่รับไม่ได้เออซึ่งก็เข้าใจได้ก็ก็ก็เลือกที่จะเผาที่พูดเนี่ยก็วัดที่ทำเนี่ยก็ควรจะมีเมนอยู่ด้วยเสมออีกอย่างหนึ่งมันอาจจะมีโรคติดต่อบางโรคที่อาจจะควรเผาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้การเผาเนี่ยมันจะไม่หายไปหรอกแต่ว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันดีมันเหมือนกับเราตอบแทนโลกที่ให้เราอยู่มาตลอดแล้วพอถึงเราตายเราก็คืนทั้งหมดกลับไป
อืม ค่ะ อาค่ะ อืม ค่ะ อา ๆ ค่ะ ค่ะๆ
เอ่อ
ค่ะ
ก็คิดอย่างนี้นะคะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งเราก็คุยกันเท่าที่คุยเนี่ยสำหรับเรื่องเนี้ยคนหนุ่มคนสาวเนี่ยไม่เห็นตกอกตกใจอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่
อืม ๆ
ไม่ ไม่ประหลาดใจอะไรกัน เพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับยุคสมัยด้วยหรือเปล่า เรากำลังพูดถึงอนาคตไหม
อืมๆ
อนาคตเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันก็เสื่อมลงไปเราก็เห็นนะคะ ภัยธรรมชาติ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยอะไรต่ออะไรเงี้ย คนรุ่นใหม่เขาก็
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าเขาต้องตื่นตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
ป้าพบว่าคนรุ่นใหม่รับได้ดีมากเลยอะ
ยังมี เอ่อ ทัศนคติแบบนี้ไหมคะว่า คุยเรื่องการจัดการศพตอนที่ยังไม่ตายอะ เหมือนเป็นการแช่งตัวเองหรือเปล่า ยัง ยังมีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่ไหมคะ?
เออ คือ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นป้าน่าจะตายมานานมากนะคะ
<laughs> ไม่เออๆ
เพราะป้าทำเรื่องตายอยู่ตลอดเวลา แล้วป้าอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ ชีวิตกับความตายมันคู่กันอยู่แล้วอะ
นะ แล้วแล้วเวลาคุณป้าคุยเรื่องนี้กับ
เพราะฉะนั้น ค่ะ
กับคนในครอบครัว กับลูกกับหลานเนี่ยเอ่อเขา
เขารู้ค่ะเขารู้เขารู้
เขาว่ายังไงคะ? ค่ะ
ไม่มีใครว่าอะไรเลยค่ะ ลูกป้านี่ เอ่อ เขา เขาเหมือนป้า <laughs> เขาเขาไม่มีปัญหาเลยค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
<laughs> เออ ไม่มีปัญหาอ๋อ ค่ะ ๆ ค่ะ
ค่ะ
เออ ถ้าอย่างงั้นต้องถามคุณป้าต่อเลยค่ะ เพราะว่าคุณป้าเนี่ยทำงานเกี่ยวกับชีวิตระยะท้ายหลายด้านมาก
ค่ะ
แทบจะทุกด้านแล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ เอ่อ เป็นผู้ก่อตั้ง
ด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นชีวิตระยะท้ายนะ คือเราทำคุณภาพชีวิตก่อนตาย
ใช่ๆ
เราทำคุณภาพความตาย ตอนนี้
ค่ะ
เรา เราก็ทำเรื่อง เอ่อ ความเศร้าโศกเสียใจ คือ grieving อะนะคะ ความเศร้าโศกเสียความสูญเสียด้วยนะคะ
อาค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็เป็น มันก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็เป็นก้อนเดียวกันนะคะ
เป็น เป็นสุดท้ายอะเป็นสุดท้ายเลยอะ <chuckles> ใช่
มันเป็นก้อนเดียวกันเลย
คือถ้าไล่มา อะค่ะ
เออ
คือถ้าไล่มานะ คุณป้าอะเป็นผู้ก่อตั้งชีวมิตรวิสาหกิจเพื่อสังคม
เออ อ่าอ่า
ให้ความรู้ ดูแลชีวิตระยะท้าย แล้วก็พยายามที่จะเหมือนให้ทางเลือก ทำความเข้าใจกับสังคม ก่อตั้งเย็นเย็นวิสาหกิจเพื่อสังคม ดูแลผู้ป่วยที่บ้าน ใช่ไหมคะ เป็นทางเลือกของการดูแลคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโดยครอบครัวนะคะ ก่อตั้งแล้วก็เป็นที่ปรึกษาชมรมสมองใสใจสบาย ดูแลเรื่องสมองเสื่อมให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็จนมาถึงตอนนี้ก็พยายามที่จะสื่อสารเนาะ เรื่องของวิธีการจัดการศพทางเลือก โดยการกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อม คือดูจะเป็นชีวิตระยะท้ายครบทุกด้านแล้วอะ ใช่ไหมคะ ของ ของมนุษย์คนหนึ่ง ทำไมคุณป้าถึงสนใจเรื่องของการจัดการชีวิตระยะท้ายแบบครบวงจรแบบเนี้ยค่ะ
คือตอบทำไมเนี่ยคงตอบไม่ได้
เออ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่
อาค่ะ ๆ
มันมาเองอะค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่อยากทำอะนะคะแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม ค่ะ ๆ
ก็เป็นคนสนใจความตายมาแต่ไหนแต่ไรอะนะคะ
อืม
แล้วก็ ก็ไม่อยากจะเล่าถอยหลังมากนะ เพราะว่าเล่ามาหลายแห่งแล้วอะ แต่ว่าพูดก็พูดเถอะว่า มันมาโดยธรรมชาติค่ะ คือโดยธรรมชาติคือไม่ได้ไปแสวงหาว่าฉันจะต้องทำไอ้นั่นทำไอ้นี่
อืม
แต่มัน มันเป็นความสนใจที่ มาเองแล้วก็ความคิดที่เกิดขึ้นเองว่าเออทำนี่สิอะทำนู่นสิอ่ะมันควรจะเป็นอย่างนี้สิมันมันมาเองจริงๆ
ค่ะ พอทุกอย่างมันมาเอง โดยตามธรรมชาติแล้ว ด้วยอะไรก็แล้วแต่เนาะ ผลักดันให้มันเกิดขึ้น แล้วคุณป้าก็ให้ความสำคัญกับการทำงานด้านนี้ปุ๊บ มันทำให้การใช้ชีวิตในปัจจุบันของคุณป้าเป็นยังไงบ้างอะคะ เวลาเราคิดถึงความตายที่รออยู่ข้างหน้า อย่างเงี้ยค่ะ
จะบอกว่าไม่กลัวก็ไม่กล้าจะพูดอย่างนั้นเพราะไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
มันจะมามันก็มาแหละค่ะมันก็เหมือนทุกอย่างอ่ะคือมันถึงเวลามันก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะๆค่ะ อืม
คือคือป้ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อะไรเสร็จแล้วก็เสร็จอะไรค้างค้างก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อย่างนั้นแหละ
คุณป้าก็ยังสนุกกับชีวิต
แล้วก็
มีพลังที่จะทำอะไรเยอะแยะมากมาย ใช่ไหมคะ
ก็ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความตายเนี่ยค่ะเป็นส่วนใหญ่ <laughs> แล้วก็เอ่อคือความสุขของชีวิตน่ะมัน
อะค่ะ ค่ะ ๆ
ยิ่งความตายมันใกล้เราเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายเลยแต่ว่าไอ้ส่วนของชีวิตมันก็เป็นเรื่องดีด้วยมันก็ดีกับดีไงฮะ
ค่ะ
เออรู้สึกอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะ <chuckles>
<laughs> ฟังแล้วแปลกไหม <laughs> ฟังแล้วแปลกไหม
ฟังแล้ว ฟังแล้วอาจจะต้องตีความ แต่เข้าใจได้
อ่ะหมายหมายความว่าชีวิตก็ดีตายก็ได้อ่า
ค่ะ ค่ะ เออ ก็ไม่ได้กลัวตาย แต่ก็ไม่ได้อยากตาย ประมาณนั้นไหมคะ แบบเออ
ใช่ชีวิตก็สนุกชีวิตเนี่ยโอ้โหแค่เหยียบหญ้าตอนเช้าเช้าโอ้โหก็สบายแล้วป้าเนี่ยมันมนุษย์คอนโดอยากพอมาอยู่กับหญ้าที่ไหนก็เช้าขึ้นก็ขอเหยียบหญ้าก่อนแหละ
<laughs> ค่ะ เออวันนี้เราก็ได้รับฟังแนวความคิดนะคะ
ฮะ
ในการจัดการศพนะคะ ทางเลือกในอนาคต ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยวันใดวันหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ฟังแนวความคิดนี้ แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับระยะเวลาที่เหลือของตัวเองด้วยนะคะ วันว่าหลายคนอาจจะ เอ่อ เริ่มทบทวนอะไรหลายอย่างในชีวิตของตัวเองไปด้วยนะคะ จากการพูดคุยกับคุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์ในวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ คุณป้าคะ ที่มาแชร์ค่ะ สำหรับสมองใสใจสบายพอดแคสต์ในวันนี้ ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ คุณหญิงจำนงศรีหาญเจนลักษณ์นะคะ ผู้ก่อตั้งและที่ปรึกษาของชมรมสมองใสใจสบาย ขอบคุณและสวัสดีคุณป้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ